หน้าสิวผุดเป็นเห็ดผิวไม่เกรียมจากแสงแดด รอยดำรอยแดงจากสิว บอกเลยว่ารักษาด้วยครีมราคาแพงมาตั้งเยอะ สุดท้ายหน้าพังกว่าเดิม
หน้าพังกว่าเดิม
เพราะติดสารสเตียรอยด์โอ้โห แล้วเพิ่งมารู้ว่าการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยโอเคสุดแล้ว
เอาไม้ลองไหม
เพื่อนๆเป็นกันไหมครับให้ปัญหาสิว สิวผดสิวแพ้ สิวอักเสบ รักษาแทบตาย สุดท้ายวนลูปมันเป็นเหมือนเดิม พอสิวหายทิ้งรอย เอายาแต้มสิวมาแต้มแต้มแต้มหน้าเป็นขุยหน้าลอกกว่าเดิมอีก แล้วแดดประเทศไทยนะครับผมถามเลยว่าร้อนไหม บอกเลยว่าไม่ ไม่ร้อน ไม่เกรียมไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห สี่สิบ องศาบ้าไปแล้วเหรอ ไม่อยากจะบอกนะครับว่าการรักษาสิวนะครับสาภายนอกอาจจะยังไม่เพียงพอ เดี๋ยวไม้นะครับจะมาบอกอาหารที่กินแล้วทำให้สิวขึ้น กับอาหารที่กินแล้วทำให้ตัวสูงขึ้น กด subscribe รอได้เลย ตอนนี้นะครับไม่อยากจะบอกเพื่อนๆเลยครับว่าไอ้ครีมราคาแพงหรือว่าเปิดคอร์สราคาแบบ สองหมื่น สามหมื่น นะครับผมไม่ทำมาหมดแล้ว สุดท้ายนะครับผมบางคลินิกนะครับก็เรียงไข้นะครับผมหน้าสิวเรียงจนโตโตโตเต็มไปหมดเลยเนี่ยส่วนไม้มารู้ครับว่าการรักษาโดยวิธีธรรมชาติเนี่ยมันโอเคสุดแล้วนะครับนี่เลยดึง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 ก็คือเป็นตัวสมุนไพรจากว่านหางจระเข้ช่วยเรื่องสมานแผลนะครับผมพวกรอยสิวหรือว่ารอยแผลเป็นต่างๆนะครับอาการปวดผื่นที่เกิดจากอาการแพ้ครับรักษารอยไหม้ที่เกิดจากแสงแดดนะครับผมหรือว่าหลังเลเซอร์นั่นเองครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับแล้วกว่าเราจะขุดขุดขุด
ดินนะครับผมแล้วกว่าจะแบบปลูกต้นว่านหางจระเข้กว่าจะโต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 อ่ะปอกเปลือกปอกเปลือกความเนื้อในแล้วแบบเอามาล้าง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 เอายางออกอีก
แล้วกว่าจะใจ เห็นไหมมันแบบทำยากมากๆเลยอ่ะแล้วมานะครับผมอยากจะใช้อะไรที่แบบง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับผมยุ่งยากแบบนี้ไม่ไม่เอาแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับผมเราควรจะมีว่านหางจระเข้สำเร็จรูปนะครับที่อาจจะใช้เมื่อไหร่นะครับผมก็สามารถหยิบมาใช้ได้แบบสะดวกทันใจอย่างแน่นอนไม่ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เลย ตึง ตัวเจลว่านหางจระเข้สกัดเข้มข้นนะครับผม เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของบัวหิมะนะครับคือเป็นแบรนด์ของ malissakiss นั่นเองครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันมีหลายแบรนด์เกี่ยวกับเจลว่านหางจระเข้ทำไมมาถึงเลือกใช้แบรนด์นี้นะครับผมอย่างแรกเลยคือตัวนี้นะครับระบุเลยว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่ใส่สีสังเคราะห์ครับซึ่งใครหลายคนที่แบบตามช่องไมค์กันใช่ไหมครับก็จะรู้เลยว่าไมค์คนที่แบบแพ้ง่ายนะครับผมก็จะมีการเลือกใช้ครีมที่แบบระเมียดระไมนิดนึงตัวนี้นะครับไม่มีการใช้แล้วก็ไม่มีการแพ้หรือว่ามีผดผื่นขึ้นใดๆเลยครับปริมาณคือ สองร้อยสามสิบ กรัมขวดใหญ่ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยครับสองนะครับผมเป็นว่านหางจระเข้สกัดเข้มข้นนะครับผมที่มีถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็เปรียบเสมือนเราได้ใช้ว่านหางจระเข้แบบว่าของจริงของแท้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการปลูกแล้วตัวว่านหางจระเข้นะครับผมก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยครับก็อย่างที่ไมค์ได้บอกไปขั้นต้นเนาะเป็นพวกปัญหาสิวครับผมสิวผดสิวแพ้สิวอักเสบผิวไหม้แบบหน้าแห้งนะครับผมตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เลยข้อสามนะครับข้อนี้สำคัญมากเลยครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของบัวหิมะนะครับผมผสมอยู่ด้วยบัวหิมะนะครับก็เป็นสรรพคุณทางยาอย่างหนึ่งละกันนะครับผมที่ช่วยในเรื่องของช่วยสมานแผลไฟไหม้ แผลแสบร้อนจากแสงแดดแล้วก็แผลจากน้ำร้อนลวกครับช่วยลดอาการอักเสบของสิวนะครับผมทำให้สิวยุบแล้วก็ไม่ทิ้งรอยครับแก้อาการคันปวดผื่นจากอาการแพ้ต่างๆครับซึ่งมันนะครับมองว่าบัวหิมะนะครับผมมีสรรพคุณที่แบบว่าคล้ายๆกับว่านหางจระเข้นะครับก็เหมือนเราได้แบบประโยชน์แบบ double double คูณสองไปเลยก็ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินนะครับผมไม่ต้องเสียเงินนะครับผมไปซื้อบัวหิมะมาใช้เพิ่มครับสี่นะครับผมคุณหมอเคยบอกว่าแพ็กเกจครีมนะครับผมควรเป็นแพ็กเกจแบบปิดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปโดนครีมโดยตรงนะครับอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของครีมนั้นลดลงได้ซึ่งตัวเจลว่านหางจระเข้นะครับผมของ malissakiss นะครับก็เปิดฝาหยิบใช้สะดวกมากมายเลยเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะครับผมก็มีความเข้มข้นมากๆเลยเห็นไหมนี่เวลาทาลงไปใช่ไหมครับก็ซึมง่ายมากๆเลยครับแค่เอามือแบบพัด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 แล้วก็แห้งแล้วแล้วก็ โอ้มีกลิ่นหอมของว่านหางจระเข้มากๆเลยอะที่สำคัญนะครับผมคือไม่เหนียวหนาเลยครับเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากเลยครับ และไม้นะครับผมก็จะแอบบอกทริคสำคัญนะครับคือควรที่จะเอาเจลว่านหางจระเข้ไปแช่ตู้เย็นเพราะว่าเวลาเราหยิบมาใช้ใช่ไหมครับผมก็จะแบบมีความเย็นสบายและที่สำคัญคือความเย็นนะครับผมก็ทำให้รูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับก็เวลาวันไหนแบบอยู่บ้านแดดร้อนเปรี้ยงป้างสี่สิบองศาบ้าไปแล้วหยิบมาโบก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 เย็นสบายได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับ แก้การแพ้นะครับผมใครที่มีแบบสิวเห่อสิวผดสิวอักเสบสิวแพ้สารสเตียรอยด์นะครับผมก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับผมแทนสกินแคร์ทั้งเช้าและเย็นก่อนการทากันแดดครับนอกจากตัวนี้นะครับผมจะมีเจลว่านหางจระเข้แล้วใช่ไหมครับยังมีส่วนผสมของบัวหิมะนะครับผมที่ช่วยลดการอักเสบของสิวนะครับผมทำให้สิวยุบแล้วก็ทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงด้วยครับที่สำคัญผิวชุ่มชื้นแบบไม่มันบอกเลยครับว่าผิวหน้าแห้งทำให้ผิวหน้าแก่ก่อนวัยนะครับสองใช้ตอนเป็นสิวนะครับแล้วก็ทำให้รอยสิวลดลงนะครับใครที่แบบเป็นสิวใช่ไหมครับผมยิ่งทายาสิวใช่ไหมครับก็ทำให้บริเวณนั้นนะครับผมหน้าเป็นขุยแล้วก็ลอกมากกว่าเดิมครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็มีส่วนผสมของบัวหิมะแล้วก็ตัวว่านหางจระเข้นะครับผมที่ประสานรวมกันนะครับก็ช่วยในเรื่องของสมานแผลนะครับรอยสิวแล้วก็แผลต่างๆนะครับข้อสามนะครับใช้เมื่อตอนผิวไหม้จากแสงแดดนะครับใครนะครับที่แบบออกไปเจอแสงแดดมาแบบร้อนๆแดดเผาเปรี้ยงป้างหรือว่าแบบว่ากลับมาจากทะเลใช่ไหมครับผมแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าไหม้นะครับก็อยากให้ใช้ตัวนี้นะครับตัวที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้แล้วก็บัวหิมะโบกโบกโบกแทน sleeping mask ไปตลอดทั้งคืนเลยครับตื่นมานะครับผิวที่ไหม้เกรียมเลยนะก็มีอาการที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นอีกด้วยข้อสี่ใช้ก่อนแต่งหน้าครับซึ่งเวลามาไปถ่ายงานใช่ไหมครับมันก็จะทาตัวนี้นะครับผมก่อนแต่งหน้าเป็นประจำเลยเพราะว่าตัวรองพื้นใช่ไหมครับมีคุณสมบัติคือควบคุมความมันแล้วคือระหว่างวันนะครับทำให้หน้าไม่แห้งแล้วก็แบบว่าหน้าตกร่องครับก็คือตัวนี้นะครับก็จะแบบกักเก็บความชุ่มชื้นนะครับทำให้หน้าแบบนุ่มชุ่มชื้นตลอดทั้งวันและที่สำคัญคือทำให้หน้าดูวาว glow เป็นหนุ่มเกาหลีนะครับโอปปะโอปปะอบอบ เห็นไหมล่ะครับว่าผลิตภัณฑ์นะครับที่มาจากธรรมชาตินะครับผมดีมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับก็เป็นสารสกัดเข้มข้นจากว่านหางจระเข้สามารถใช้ได้เลยครับหรือว่าแบบหน้าแห้งต้องการแบบเพิ่มความชุ่มชื้นได้ไหมครับผมก็ตัวนี้ happy มากๆเลยซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่แบบว่าสะดวกมากเลยครับ alovera เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของบัวหิมะนะครับของแบรนด์malissakiss นะครับก็สามารถหาซื้อได้เลยที่วสันต์หรือว่าวสันออนไลน์หรือว่าสั่งได้ที่ไลน์เลยที่ แอท malissakiss ครับซึ่งมันนะครับผมก็พิสูจน์มากับตัวแล้วครับก็คือไม่มีอาการแพ้หรือว่าผดผื่นขึ้นใดๆเลยครับใช้แล้วหน้านุ่มชุ่มชื่นมีอาการที่มันดีขึ้นจริงๆครับใครนะครับผมมีปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับผมเนี่ยจะปรึกษาในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับใครนะครับผมที่เคยใช้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับผมก็มายืนยันคอมเมนต์บอกเพื่อนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้แบบไม่พลาดคอนเทนต์ในการดูแลตัวเองในครั้งต่อไปเนาะเราจะดูดีไปพร้อมๆกันซึ่งไม่ทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับผมสู้ๆแต่มานะครับผมก็ขอตัวนะครับผมไปโบกว่านหางจระเข้หน้านุ่มชุ่มชื่นตลอดทั้งวันกันนะครับไอ้ว่านหางจระเข้เนี่ยนะเราไม่เอามาแล้วไปเลยปลูกเขาลำบากอะไรก็ลำบากเจอตัวสำเร็จรูปนะครับผมไปแล้วนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่ใน
เอาไหมรักไหม
ลองไหมลองไหม นอนไหมนอนไหม